ออดแอดแอดเดี๋ยวมันก็หาย แล้วอย่างว่ามีใครเห็นนางน้ำค้างมันบ้างหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยว
ป้าสวัสดีป้า
ฉันไม่เห็นหรอกจ้ะ
แม่คล้อย
ป้าเป็นไงบ้างป้า
ไหว้พระเถอะลูก
แม่คล้อยเป็นไงบ้างครับ
แย่
แม่คล้อยสวัสดีครับแม่คล้อยเป็นไงบ้างครับแม่ กินยาบ้างหรือยังครับได้ข่าวมาว่าแม่คล้อยไม่สบาย
แม่
ป่วยหนัก
สวัสดี
น่ะไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะหรอก
เลย
เอารถทะเบียน
ลูก
8659 ครับจอดขวางหน้าบ้านคุณแม่สำรวยอยู่ครับ รถท่านใดครับช่วยไปขยับด้วยครับ
แม่คล้อย
8659 นะครับ
มึงก็อย่าไปบอกป้าเขานะว่าไปอ่ะ ไปช้างมันไปเดี๋ยวแก
ขุน
ครับแม่คล้อย
เป็นสุดหนัก
เห็นน้ำค้างมึงไหมลูก
บอกป้าเขานะ
น้ำค้างน่ะมันหายหน้าหายตาไป2-3
เดี๋ยวสุด
วันแล้ว แม่น่ะยังไม่เห็นหน้ามันเลยไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหน
อ๋อ คือ ผมก็ ขอบอกแม่คล้อยตรงๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าผมนั่นก็เพิ่งจะเห็นน้ำค้างเมื่อไม่นานนี้เองแต่ว่าไม่ได้คุยกันนะครับแม่คล้อย
เห็นมันที่ไหนแล้วล่ะฮะ
เห็นน้ำค้างเนี่ย ขึ้นรถเบนซ์มีคนมารับน้ำค้าง เข้าไปในกรุงเทพแล้วครับแม่คล้อย
อะโถ
ผมเห็นแล้วแต่ตามไม่ทันเรียกน้ำค้างมันก็ไม่ได้ยินนะครับแม่คล้อย
ป้าแกก็สุดหรอก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขุน เมื่อกี้ที่เองบอกว่า
ผมก็ไม่อยากโกหกป้า
น้ำค้างน่ะมันขึ้นรถเบนซ์
ได้
ใช่ครับแม่คล้อย
แล้วก็ออกจากบ้านเราไป
ครับ
เองตาไม่ฝาดใช่ไหม
ผมไม่ได้ตาฝาดครับ
มันขึ้นรถเบนซ์ไปจริงๆใช่ไหมลูก
ผมเนี่ยก็เห็นน้ำค้างเนี่ยมีห่อผ้าห่อผ่อนผ่านหน้าบ้านผมก็เลยรีบตามมาเลยแต่ผมไม่อยาก
ใช่ป้า
ขุน
โกหกป้าไม่อยากโกหกเลยครับ
แสดงว่าน้ำค้าง มันต้องได้ผัวรวยแล้วใช่ไหมฮะ
แต่ไปกับใครก็
ผมป้าใส่เพชรใส่ทองเต็มตัวเลยผมเห็นน่ะ
จริงๆเหรอ
จริง
ไปกับใครก็ไม่รู้นะ
ตายแล้ว
น่าเป็นห่วงนะครับ
นี่ดูสินี่มันคงจะเป็นบุญของน้ำค้างมันเนาะที่มันได้ผัวรวย
น้ำค้าง
ผัวมันคงจะมารับมันไปอยู่กรุงเทพด้วยใช่ไหม
เออ
นี่
ไม่ห่วงลูก
มันก็คงจะไปซื้อบ้านแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันมันก็คงจะกลับมารับแม่มันกลับไปอยู่ด้วยจริงไหมฮะ
อะโดป้าทำไมจะรับแกไปจริงๆอ่ะมันเอาไปตั้งแต่ที่แรกแล้ว
นี่
พูดเรื่องจริงอ่ะ
พูดทำไม
ไม่หรอก
มันจะมารออยู่ได้ยังไง
โอ้
พวกเศรษฐีน่ะเขารอคนจนไม่ได้หรอกเว้ย
มึงเงียบไปก่อนก่อน ครับแม่คล้อยแต่ก็
ป้าก็แทนที่จะเสียใจ
ถ้าดี
เอ๊ะลูกมีผัวรวยจะเสียใจยังไงล่ะฮะ
ก็ดีอะครับ
เอา
ไม่คิดว่าจะบ้า
ลูกแกไปขายเปล่าไม่รู้
นี่
ไม่ต้องไปฟังมันลูก
ครับแม่คล้อย
ขุน แต่แม่อะจะรอให้นางน้ำค้างมารับแม่แม่ก็ไม่รู้ว่าวันไหน
มึงปากไม่ดี
แม่อยากจะขอให้คุณ เข้ากรุงเทพไปตามน้ำค้างกลับมารับแม่ทีได้ไหมลูกฮะ
โอ้แม่คล้อย คือผมเนี่ยก็เป็นคนบ้านนอกนะครับแต่แม่คล้อยเนี่ยจะให้ขุนเนี่ยไปตามน้ำค้างในกรุงเทพ ไปยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยแล้วน้ำค้างจะไปอยู่ที่ไหนจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็นั่งรถไปยังไงล่ะลูก
นั่งรถไปค่ารถผมก็ไม่มีไหนจะกินข้าวอีก <laughs> ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแม่คล้อยไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยนะครับผมก็อยากจะช่วยอ่ะก็อยากเจอน้ำค้างเหมือนกันอยากให้น้ำค้างกลับมาอยู่บ้านนอกเหมือนเดิม
โอ้ป้าเอ้ยแค่เข้ารอดอย่าให้ปลอดภัยป้า
สมควรเป็นอะไรเนี่ย ฮะ ทำไมต้องกวนประสาทข้าตลอดเลยฮะ ข้าคุยกับแม่คล้อยอยู่เนี่ยเป็นอะไรฮะอะไรติดคอ
อ่ะ ทำไมคนไอไม่ได้คนไอก็ผิดเหรอเนี่ย
เออหมายว่ามันไหนผิด
เรียกตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาไอ
เอ้า
อะไรวะ
เดี๋ยวก่อนลูกคุณใจเย็น
หาเรื่อง
เออต้องหาเรื่องควร
ไม่รู้นะ
ควร มีเงินให้ป้ายืมใช่ไหมลูกฮะ
โถป้าคอยถ้าพูดถึงเงินนะจ๊ะตอนนี้ฉันไม่มีเงินติดตัวมาหรอกจ้ะ
อ้าว
อย่าไปคุยเลยแม่คล้อยเสียเวลานะ
เห็นตาแอม
ติดแขนอะไรเงิน
ป้าก็นึกว่าจะมีเงิน
แต่ว่าป้าอย่าเพิ่งผิดหวังนะ
ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ปวดดีงั้นเลย
สมควรน่ะ เลี้ยงหมูอยู่2 ตัวจ้ะป้า
เลี้ยงหมู
นี่สมควร เองอย่าบอกนะ ว่าเองจะให้ข้าขี่หมูไปตามน้ำค้างในกรุงเทพ
มึงคิดได้ไงเนี่ย
โอ้
แล้วก็มันบอกว่ามีหมูสองตัวไง
เออ
แต่ให้ไปแค่สองคนไง
พี่ขุน
แล้วไปได้ไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวหมูมันก็เหนื่อย
เออ
นี่ทำไมพวกแกโง่ขนาดนี้เนี่ยฮะ
ไป
หายใจก็แรงหมูอ่ะ
ฉันพูดเนี่ยฉันหมายถึงว่าให้เอาของหมู2
ว่าใครเนี่ย
ตัวฉันไปขาย
ให้เอา
แลกเป็นเงิน
มึงให้เอาหมู อะไร
เอาหมูไปขาย
ก็บอกให้เอาหมูไปขายมึงให้เอาเงิน
กูอยากผ่าสมองมึงว่าในหัวมึงมีอะไรมั้ง
อ๋อ เอาหมูไปขาย
ใช่
เอาหมูไปขาย
สมควรจริงเหรอลูก
เออ
จริงสิป้า
สมควรขอบใจเองมากเลยว่าทำไมข้าคิดไม่ได้เนี่ยเองนี่โอ้โหนางฟ้ามาเกิดใช่ไหมเนี่ยน้ำใจงามจริงๆเลยถ้างั้นเองเนี่ยรีบเอาหมูไปขายเลยนะข้าจะได้รีบเข้ากรุงเทพไปตามน้ำค้าง
จ้ะ ได้เลย
เอ้ย
กลับมา
อะไรของมึง
นะ
ได้เลยพี่ฉันทำ
เนี่ย
ไปสิ
เพื่อพี่นะเนี่ย
เออขอบใจมากขอบใจมากทำไมข้าคิดไม่ได้
อย่ายุ่ง นี่เดี๋ยวมีข้อแม้นะ
ก็แม้อะไรของเองอะ
ถ้าพี่
ไปบอกข้ามาได้เลย
เอาหมู2 ตัวของฉันไปขายแล้ว
เออ
พี่จะตามอีกครั้งกลับมาได้ไม่ได้ฉันไม่รู้แต่ว่าพี่ ต้องแต่งงานกับฉันสมควรตกลงไหม
ฮะแต่งงาน โอ้
โว้ย
ไม่เอาอะ
ยัง
ยัง
แต่อยากให้ร้อง
ไป
ไม่ เอา
เล่น3 คืนติดยังเต็มเต็ม ยังจำกันไม่ได้อีกเลย
ไม่เอาไม่แต่งหรอกเขาไม่แต่งหรอกไม่เคยมันมากไปหรือเปล่าใครจะไปยอมแต่งงานกับพวกผมไม่ได้ชอบไม่ได้รู้สึกอะไรด้วย
ไม่เอา
คุณ
แค่หมูเนี่ยต้อง
ไม่เอา
ไม่แต่งใช่ไหม
แต่งงานกันเลยเหรอ
ใจเย็นๆก่อนลูกนะ
ตกลงไม่แต่งใช่ไหม
ไม่แต่งถ้าไม่แต่ง
ไม่แต่ง ตังก็ไม่ต้องเอาหมูก็ไม่ต้องขายเดี๋ยวต้มกินแม่งเลย
กินไปเลยหมูเองไม่ใช่หมูข้าซะหน่อยไม่เดือดร้อนนี่
คุณใจเย็นก่อนนะลูกนะเดี๋ยวป้าคุยเองเดี๋ยวป้าคุยเองนะลูกนะ
แลกกับหมูสองตัวไม่คุ้มไง
ไปต้มไปกูอยากกินพอดีเลยหมูต้ม
คว ร
เดี๋ยวกูซื้อให้
ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ
หมูจิ้มจุ่ม
จ้าป้านะไม่มีเงินเลยจริงๆถ้าหากว่าเองนะไม่หยิบยื่นเงินให้ป้าป้าก็จะไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน
เอาไงดี
ใจเย็นๆนะลูกนะเรื่องแต่งงานนะเดี๋ยวป้าจะคุยกับเจ้าขุนมันให้
สารป้าเลย
ฉันก็อยากช่วยป้าแต่ป้าต้องช่วยฉันด้วยนะ
เออลูก
มึงไม่ได้นะ
เอาไง
ใจเย็นลูก
ไม่เอาวนกู ก็รู้แล้วกูไม่ได้ชอบมันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
คุณ
พันแม่คล้อย
แม่น่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะลูกนะ ไอ้คันที่แม่จะไปหยิบยืมเงินคนอื่น แม่ก็ไม่มีหลักประกันอะไรที่จะไป ให้เขาเน่ะเอาเงินมาให้แม่ได้ นี่มันเป็นหนทางเดียวนะลูกนะ ยังไงก็แต่งงานกับมันไปเถอะสมควรนะมันก็เป็นคนดีไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรถือว่าแม่ขอร้องนะลูกนะ
จะแต่งงานไปทำไงอ่ะ
เดี๋ยวป้าปรึกษาก่อนแป๊บนึงนี่
อะไรครับแม่คล้อย
ไม่ต้องไปแล้วป้าคอยแกไม่ไอแล้วว่ะ
เฮ้ย
แล้วแกก็หายแล้ว
เอางี้มึงสงสารป้าว่ะ มึงรับปากไปก่อน
แล้วถ้าแต่งงานนี่ให้ไปแต่งงานกับมันเลย
เดี๋ยวที่นี่มึงฟังกูไงพอได้ค้างมาปุ๊บถึงเวลาส่งตัวเข้าหอ
ใครนะ
ได้น้ำค้างมาไง
อ๋อ
พอส่งตัวเข้าหอปุ๊บมึงแต่งไอ้ควรใช่ไหมส่งตัวเข้าหอมึงเดินออกหลังบ้านไปเลย มึงปิดไฟให้มืดเลย แต่มึงเปิดประตูหน้าบ้านไว้นะเดี๋ยวกูจะเดินเข้า ที่เหลือกูจัดการเองแต่มึงอย่าเผลอมาออกหน้าบ้านเขานะ
เอาแบบ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะมามั่วกูเข้า กูคนนะ
เอา
โอ้ป้าคอย
ได้ครับแม่คล้อย
ไม่ทักก็ไม่เป็นสิ
ก็ได้ครับถ้างั้นผมไปก็ได้เดี๋ยวผมไปช่วยแม่คล้อยนะ
กูลืมไอมั่งไม่ได้หรือยังไงล่ะ
ผมจะไปตามน้ำค้างกลับมาหาแม่คล้อยให้ได้แต่ว่า
จริงๆนะลูกนะ
แม่คล้อยนะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
อยู่นี่นะไม่ต้องเป็นห่วงมี
เดี๋ยวจะแย่ซะก่อน
สมควรมันคอยดูแล ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกนะ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลย
ใจนะลูกนะ
จับไว้ล็อกไว้
ไปพักผ่อนนะจ๊ะ
สมควรขายหมู ให้คุณสู่กทม
อย่าวิ่งมานะกวนนะ
จะแต่งงานแล้ว
ไอ้แต่
ตามคนหัวหมอ ลืมแม่ น้ำค้างทำได้ ไร้ข้อแม้ ลืมพระคุณแม่ จบมวล ทิ้งข้าวเขียวเขียว ทิ้งเขียวให้คอยปล่อยให้ แม่คลอย ร่ำคร วน
พี่ขุน
แล้วรีบไปขายนะเดี๋ยวรถตู้หมด
แต่งงานกันนะ
ไปรถทัวร์
ข้ารู้แล้วเนี่ย
รถทัวร์
อย่าน้ำเหนือ
ถูกกว่าหน่อย
ละลีละลี
เดี๋ยวจะต้องรีบไปจะ6 โมงแล้ว
สมควรลงทุนเต็มที่
ควรเสร็จกู
หวัง ให้พี่เคียงข้าง โทษรักจัง
อะไร
พี่ขุนจ้า
ทำมืออะไร
พี่จง กลับมา
อะไร
โดยด่วน ฉันยอมขายหมู
เป็นง่อยไง
ให้เขา เอง วันนี้
I love you
ไม่เจ๊ง ก็จวน
ขอบใจมากนะไปรีบเอาหมูไปขายเลยข้าจะไปรอหน้าบ้านจะเข้ากรุงเทพแล้ว
พี่ขุน รีบกลับมานะ
เดี๋ยวพี่รีบกลับมานะคนนะ
ดูแลพี่ขุนด้วยนะ
ก็รอด้วยนะ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับจาก